สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับ มาพบกับคอนเทนต์ Pick a Card อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้หัวข้อที่เราจะมา Pick a Card กันก็คือ เนื้อคู่ของคุณเป็นใครนะครับ ซึ่งเราจะมีไพ่ ด้วยกันทั้งหมด สาม ใบนะครับ ให้คุณเลือกใบที่ หนึ่งถึงสาม แล้วมาดูคำทำนายว่าใบที่คุณเลือกนั้นจะทำนายเนื้อคู่ของคุณว่าอย่างไรนะครับ จะหยิบไพ่ออกมา สาม ใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม ท่านที่เลือกใบที่หนึ่งนะครับ ก็ฟังคำทำนายใบที่หนึ่งนะครับ ท่านที่เลือกใบที่สอง ฟังคำทำนายใบที่สอง ท่านที่เลือกใบที่สาม ก็ฟังทำนายในใบที่สามนะครับ มาเริ่มกันที่คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ เนื้อคู่ของคุณเป็นใครนะครับ ได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับ สำหรับไพ่ The Wheel of Fortune นั้นปรากฏขึ้นก็บอกไว้ว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงคู่รักที่ไม่เหมือนใคร มีความน่าตื่นเต้น และนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะครับ เนื้อคู่ของคุณนั้นอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณมาก แต่มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นพลังอันลึกลับนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ และมีการผจญภัยเกิดขึ้นนะครับ สำหรับท่านที่เลือกใบที่สองนะครับคำทำนายของคนที่เลือกใบที่สองได้แก่ไพ่ The Lover ไพ่คู่รักนะครับ ไพ่ใบนี้สื่อถึงคู่รักที่มีความโรแมนติกอ่อนโยน และเข้าใจคุณเป็นอย่างดี เนื้อคู่ของคุณนั้นเป็นคนที่มีความรู้สึกสบายใจปลอดภัย และมีความสุขเมื่ออยู่ด้วย มีความเป็นไปได้สูงที่คุณจะได้พบเนื้อคู่ของคุณในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความรัก เช่นในงานแต่งงาน หรือว่าในร้านอาหารที่โรแมนติก หรือว่าอาจจะพบเจอกันในแอปพลิเคชันหาคู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคนที่เลือกใบที่สามนั้นนะครับ ได้ไพ่ The Hermit เนื้อคู่ของคุณเป็นใครนะครับ ไพ่ใบนี้สื่อถึงคู่รักของคุณนั้นเป็นคนฉลาดใจเย็น และชอบความสงบ เนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมานานแสนนานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะพบว่ามีความรู้สึกพิเศษต่อกัน ความสัมพันธ์ของคุณก็จะพัฒนาไปอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป แต่มีความแน่นอน เต็มไปด้วยความเข้าใจ และการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับท่านที่คิดว่าคำทำนายนี้ตรง คำทำนายนี้แม่น หรือพร้อมที่จะรับคำทำนายนี้ ให้พิมพ์น้อมรับคำทำนายด้วยนะครับ อย่างไรก็ตาม คำทำนายจากไพ่นี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น อนาคตขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ ที่จะตัดสินใจและการกระทำของตัวคุณเอง จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เปิดรับสิ่งใหม่ๆ เนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆกับคุณมากกว่าคนที่คุณคิดอยู่ก็เป็นได้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ